สาวกอยพอหยังน้อพี่น้องบัดนี้
เป็นเหงาเลยจ้ะ งามแฮง
อุ้ยเนาะ งามแฮงครับ
บ่แม่นดอกไม้เนาะเป็นจุ่มเลยจ้ะ
เบิ่งที่ละพี่น้อง เห็ดเผิงดำนี่ได้คือออกแนวนี้เนาะ
จ้ะ
ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง จักดอกละสาวกอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าดอกเนาะ
เก้าดอก
เกือบพอสิบครับ
ปุ่นดอกหนึ่ง
สิบดอกพอดีเนาะ
สิบดอกพอดีเนาะ
เก็บเลยสักคอย ปาดพี่น้องขาไหม
อือพี่น้อง
คือดอกใหญ่เลยเนาะ
ดอกซ้ำแขนเลยจ้ะ
มีแต่จูมใหญ่ๆครับ
อุ้ยนอกกับเพิ่นใหญ่เบิด แต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่แล้วจะเอาไว้บ่ได้เนาะ
อันนี้เป็นเห็ดเพิงง่อยตอครับพี่น้อง
เพิ่นสิเกิดในตอเด้อจ้ะ
เพิ่นสิมาออกในในตอเนาะ
บ่จูดินเนาะ อื้อ แก่นเติบจ้ะ
ดอกเพิ่นสิคือเห็ดเพิงนาฮอเนาะเพิง
จ้ะ
เพิงนาฮอเพิงสาดครับ
บ่คมเนาะจ้ะแกงแซ่บคือกันสิคล้ายๆเห็ดผึ้งนกยูงเนาะ สองดอกจ้ะพี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ
ดอกงามๆครับ
พี่น้อง ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
มองหันเห็นแต่ขาเลยหน่อยเนาะ
จ้ะ
อุ้ยจูมนี่เนาะสกอย
ป้าพี่น้อง
ขาใหญ่แห้งครับ
เป็นตะกินแสบแฮงจ้ะ ป้าพี่น้องว่ามันตุ๊กตาจ้ะ พุ่นนะปุปุอยู่เนาะ ขาใหญ่ๆอีกแล้วจ้ะ แปะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
แปะดินน้อยหนึ่งเนาะ
เฟืองตาเนาะสกอยมานี่สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้ะพาเดินทางเข้าป่าหาบ่เห็ดที่เก่าแล้วจ้าไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ไปจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับ หลังจากหยุดไปมื้อนึงพี่น้อง เขามาเลาะเบิ่งครับว่าสิมีเห็ดหยังเฮาเก็บแหน่พี่น้อง ดินกะซีงแห้งแหน่เนาะเซากอย ว่าแต่ฝนสิตกมาครับบ่ตกครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มาพ้อกันกับเสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ เข้าป่ามาสวยแน่พี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ
ผึ้งดำจ้ะ ดอกแรกของเฮาเนาะ ขาเรียวๆเนาะ
ดอกหนึ่งแมงกินเพิ่นเนาะ
สองดอกจ้ะ เห็ดผึ้งดำเนาะ ช่วงนี้เห็ดกะห่างแน่ละจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดดอกบ่สมบูรณ์เนาะ
ขาหน่อยๆเนาะ
ขาหน่อยๆจ้ะ นี่ดอกนั้นแมงกินเพิ่น ตูมกำลังงามจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่เอาบ่ได้จ้ะ ย่างเหยียบเพิ่นละเนาะ พี่บ่าวนัด แต่เสียดายแฮงแต่ว่า บ่เห็นจ้ะพี่น้องเหยียบจนแปร
ดอกกำลังงามครับ
ดอกงามแฮงจ้ะ
อันดอกใหญ่แห่งนอนนั่นเนาะ
จ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ โอ้ยขา อืมพอดีกินเลยจ้ะพี่น้อง ยำปืดปืดจ้ะ ขาจ้ะพี่น้อง
อยู่นี่อีกสองดอกครับ
กำลังงามจ้ะพี่น้อง
ออกเป็นหมู่อยู่เนาะ
พอดียำเลยจ้ะ แต่ก็ออกเป็นบางหมองเนาะ สองจูมจ้ะ แมงกินพุ่นเนาะ ดอกบานเพิ่นจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะดอกกำลังงามเลยเนาะ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ดอกเพิ่นยังงามอยู่เนาะ แต่
แมงกินเพิ่นเนาะ
แมงกินเพิ่นจะอุ้ย บ่นัด เอาอยู่บ่
ดอกน้อยเพิ่นบ่
จ้ะ
ปกไปก็ได้
แมงกินเพิ่นอีกแล้วจ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นยังงามอยู่เนาะ จูมงามขนาดเลยจ้ะ
ดอกงามๆครับ
พี่น้อง ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
บางหันเห็นแต่ขาหน่อยๆเนาะ
จ้ะ
อันนั้นเป็นดอกบานเพิ่นพี่น้อง เอาได้บ่ซอกกอย เห็ดเสือเอาไปซะ
เสือเนาะ
เอาไว้เพิ่นออกรอบหน้าครับ
กำลังจูมจ้ะ พอดีหยำปืดๆเลยเนาะ พี่จ้ะ แต่ว่าแมงมากินพุ่นเนาะ
ลายแต่ถือแม่กินเนาะ
จ้ะ
ซอกกอยพอยังเนาะพี่น้องบัดนี้
เป็นเหงาเลยจ้ะ งามแน่
อุ้ยเนาะ งามแม่งครับ
บ่แม่นดอกไม้เนาะเป็นจุ่มเลยจ้ะ
เบิ่งที่ละพี่น้อง เห็ดเผิงดำยังได้คือออกแนวนี้เนาะ
จ้ะ
ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง จักดอกละซอกกอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าดอกเนาะ
เก้าดอก
เกือบพอสิบครับ
ปุ่นดอกหนึ่ง
สิบดอกพอดีเนาะ
สิบดอกพอดีเนาะ
เก็บเลยสักคอย มีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
ช่วงเพิ่นออกคักๆนี่คือสิหลายเนาะสักคอยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
คือสิเป็นเงาเป็นเงาอยู่ครับ ช่วงนี้เพิ่นออกบ่หลายพี่น้อง
พี่น้อง
เฮ็ดออกห่างๆครับ
นี่แต่งามๆเลยจ้ะพี่น้อง แกงแสบเด้อจ้ะ
เป็นมือมากก็พอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ
มาติดต่อกันหลายเฮ็ดใหญ่นำบ่ทันพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นออกบ่หลายครับ
ขาใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มงามๆอีกจ้ะ ขาใหญ่ๆเลยเนาะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกคนยังงามอยู่เด้อจ้ะ อีกจ้ะจุ่มหนึ่ง
อัปเดตในกระตาเฮาพี่น้อง สิเครื่องตาแล้วเนาะ
จ้า
มีแต่เห็ดผึ้งดำล้วนๆเลยพี่น้องมื้อนี้ อุ้ยจูมนี่เนาะซอกอย
ป้าดพี่น้อง
ขาใหญ่แห้งครับ
เป็นตะกินแสบเพิ่งจ้ะ
ดอกเป็นสียำปืดๆพี่น้องรสชาติก็สิออกหวานๆแหน่จักหน่อยเนาะ
จ้ะ มันเพิ่นเกิดหมองเดียวกันมัน คือหน่อยแต่ดอกนี่
ดอกนี้คือสิเปื่อยเนาะ
จ้ะ เพิ่นถึงแดดป่ะเนาะ ดอกเพิ่นยังงามอยู่เด้จ้ะ อืมดอกงามตั้งแต่พี่น้อง ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
ดอกงามๆครับ
พี่น้องเป็นตะยำแสบแพงจ้ะ ดอกงามมั้งเนาะพุ่นนะ
ปาดพี่น้องขาไหม
อืมพี่น้อง
คือดอกใหญ่เลยเนาะ
ดอกซ้ำแขนเลยจ้ะ
มีแต่จูมใหญ่ๆครับ
อุ้ยนอกกับเพิ่นใหญ่เบิด แต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่แล้วจะเอาไว้บ่ได้เนาะ
ดอกนั้นเอาไว้ก็ได้เด้อสาวก่อน
ดอกนี้ปกไว้เนาะ
มีแต่ดอกงามๆเนาะอยู่นี่เนาะ
มันจะขาใหญ่ๆเลยจ้ะ อุ้ยขาเนาะ พี่น้องดอกนี่ คุณเนาะ ใหญ่ขนาดเนาะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ ป้าพี่น้องว่ามันตุ๊กตาจ้ะ พุ่นนะตุปูอยู่เนาะ จูมนึงจ้ะ
ดอกเป็นดอกดำๆเนาะ
จ้ะ จูมนึงจ้ะ ขาใหญ่ๆเลย
ดอกน้ำกันเลยพี่น้อง
ขา
เห็ดผึ้งดำ อันนี้เพิงเขาเนาะ
จ้ะ กำลังงามอีกแล้วจ้ะ เห็ดดอกสมบูรณ์ทั้งนั้น มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ดอกนึงจ้ะ
อันนี้เป็นเห็ดเพิงง่อยตอครับพี่น้อง
เพิ่นสิเกิดในตอเด้อจ้ะ
เพิ่นสิมาออกในในตอเนาะ
บ่จูดินเนาะ แก่นเติบจ้ะ
ดอกเพิ่นสิคือเห็ดเพิงนาฮอเนาะเพิง
จ้ะ
เพิงนาฮอเพิงสาดครับ
บ่คมเด้อจ้ะแกงแสบคือกันสิคล้ายๆเห็ดผึ้งนกยูงเนาะ ขาใหญ่ๆอีกแล้วจ้ะ เพิ่นแปะ
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
แปะดินน้อยหนึ่งเนาะ ขา
สามดอกครับ
ขาหักบ่ใหญ่เนาะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
เห็ดผึ้งดำครับโอ้เห็ด
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
ผึ้งขาลายเนาะ เก็บได้เห็ดผึ้งดำครับบางหัน ผึ้งขาลายอีกครับ
ห่างเนาะ
จูมหน่อยมันครับอันนี้
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เกิดห่างแห้งจ้ะพี่น้อง
ผึ้งดำขาใหญ่ๆครับ
ขาใหญ่ๆจ้ะ ออกเป็นบางโฮมเด้อจ้ะ บ่ได้ออกเบิดทุกโฮมเนาะ โฮมละสองสามดอกโฮมละดอกจ้ะพี่น้อง
ผึ้งตาเนาะซอกอยมานี่
จ้า
ส่วนหลายสิเป็นเห็ดผึ้งดำครับ ผึ้งดำผึ้งขาลายผึ้งแดงง่อยต่อเนาะ
จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ขาหน่อยๆเดียวๆเนาะ ขายาวแห่งจ้ะพี่น้อง
ดอกใหญ่เป็นครับอันนี้
แต่ว่ายังงามอยู่จ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายนี่บ่ค่อยเห็นเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เห็ดจะออกห่างแน่ครับ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็ เริ่มอึดแน่เนาะดินแห้งพี่น้อง เห็ดเพิ่นบ่ออกปานใดครับ ต้องรอถ้าเบิ่งฝนตกมาใส่เนาะซอกอย ผึ้งดำอีกจุ่มนึงครับ
งามอยู่จ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นก็มีเนาะ
จ้ะ
ดอกแบบนอนแปะดินไปเลยเนาะ
จีน้อยเพิ่นเบานั้น
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวกอยครับมื้อนี้
นี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ามื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งดำจ้าพี่น้อง ส่วนหลายเลยก็สิเป็นเห็ดผึ้งดำเนาะเห็ดผึ้งขาลายเฮาก็ได้อยู่สองสามดอกจ้ะแล้วก็ได้เห็ดผึ้งง่อยต่อจ้ะพี่น้อง ที่ออกแน่ก็สิเป็นเห็ดผึ้งดำละจ้ะ แต่ว่าก็ออกเป็นบางโฮมเด้อจ้ะบ่ได้ออกเบิดทุกโฮมจ้ะดินก็แห้งแน่แล้วเนาะ ฝนก็ยังบ่ทันตกมาอยู่จ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวกอยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ